ด่วนเสกโลโซวูบกลางดึก ถูกหามส่งโรงพยาบาล กานต์เฝ้าข้างเตียงไม่ห่าง พร้อมอัปเดตอาการล่าสุด เมื่อคืนวันที่ 26 มกราคม 2568 วงการเพลงร็อกของไทยต้องเผชิญข่าวน่าตกใจเมื่อมีรายงานว่า นายเสกสรร สุขพิมายหรือที่รู้จักกันดีในนามเสกโลโซ นักร้องร็อกเกอร์ชื่อดัง ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน หลังเกิดอาการวูบกลางดึก โดยมีภรรยากานต์วิภากรสุขพิมายคอยอยู่เคียงข้างไม่ห่าง ภาพที่ถูกเผยแพร่ผ่านเฟซบุ๊กของเสกโลโซ แสดงให้เห็นเสกนอนพักอยู่บนเตียงผู้ป่วยในโรงพยาบาล ขณะที่กานต์นั่งดูแลอยู่ข้างๆอย่างไม่ยอมละสายตา ความรักและความห่วงใยของเธอที่มีต่อสามีในยามวิกฤต สะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันที่ลึกซึ้งระหว่างทั้งสองคน แม้จะเผชิญความเครียดจากการทำงานและปัญหาสุขภาพที่ตามมา ในโพสต์ของกานต์วิภากรซึ่งเผยแพร่พร้อมภาพดังกล่าว เธอได้ขอโทษเสกที่ดูแลเขาได้ไม่ดีพอ โดยกล่าวว่า จนได้ การแอดมิดครั้งแรกของพี่เสกโลโซ กานต์ขอโทษที่รับงานเยอะเกินไป เธอควรต้องพักผ่อนบ้าง ช่วงนี้พี่เสกวูบบ่อยมาก หามส่งโรงพยาบาลกลางดึก ขอโทษนะคะ ต่อไปนี้คงต้องสแกนงานคอนเสิร์ต คงไม่รับเยอะแล้วค่ะ คำพูดเหล่านี้ไม่เพียงแค่แสดงความรู้สึกผิดของกานต์ในฐานะภรรยา แต่ยังสะท้อนถึงความเหนื่อยล้าของเสกจากการทำงานหนักที่ต่อเนื่องเป็นเวลานาน ภายหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป บรรดาแฟนคลับของเสกโลโซ ต่างพากันแสดงความคิดเห็นด้วยความเป็นห่วง พร้อมส่งกำลังใจและคำอวยพรให้เขาหายป่วยโดยเร็ว หลายคนได้กล่าวชื่นชมกานต์ในฐานะภรรยาที่คอยอยู่เคียงข้างสามีในยามทุกข์ยาก หลายคนยังกล่าวว่าเหตุการณ์ครั้งนี้อาจเป็นสัญญาณเตือนสำคัญให้เสกโลโซ ต้องเริ่มดูแลสุขภาพของตัวเองอย่างจริงจัง เวลาต่อมา กานต์ได้โพสต์ข้อความเพิ่มเติมผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยมีเนื้อหาที่เตือนใจว่า สงสารเธอเหลือเกิน ถ้ากาเป็นอะไรแทนเธอได้ ก็ขอเป็นแทนเธอได้คงดี ที่เสกน่าสงสารมากๆเขาพูดว่า ฉันคงอยู่ได้ไม่นานแล้ว กานต์บอกว่าไม่ได้นะ กานต์ก็ออกไปขอให้ฉีดยานอนหลับให้แก แต่ทางโรงพยาบาลให้เป็นยากิน เพราะไม่อยากให้ใช้ยานอนหลับมากเกินไป คำพูดของเสกที่กล่าวว่า ฉันคงอยู่ได้ไม่นานแล้ว ยิ่งทำให้แฟนๆรู้สึกสะเทือนใจและห่วงใยในสุขภาพของเขามากขึ้น จากการเปิดเผยของทีมแพทย์ อาการวูบของเสกโลโซมีสาเหตุมาจากความเหนื่อยล้าสะสม การพักผ่อนไม่เพียงพอ และการทำงานอย่างต่อเนื่อง โดยไม่มีเวลาฟื้นฟูร่างกาย ซึ่งลักษณะเหล่านี้เป็นเรื่องที่พบได้บ่อยในคนที่มีงานหนัก และต้องแบกรับความกดดันสูง การที่เสกโลโซยังคงรับงานคอนเสิร์ตอย่างต่อเนื่องแม้จะมีอายุมากขึ้น อาจเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้สุขภาพของเขาทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็ว กานต์ยังได้ยืนยันในโพสต์ของเธอว่า หลังจากนี้เธอจะเข้ามาดูแลการจัดงานคอนเสิร์ตของเสกอย่างใกล้ชิด พร้อมลดจำนวนงานที่ต้องทำเพื่อให้เขาได้มีเวลาพักผ่อนมากขึ้น โดยกล่าวว่า ต่อไปนี้คงต้องสแกนงานคอนเสิร์ต คงไม่รับเยอะแล้วค่ะ การตัดสินใจครั้งนี้แม้จะเป็นเรื่องที่ยากลำบากสำหรับคู่รักร็อกเกอร์ที่เคยชินกับการทำงานหนัก แต่ก็ถือเป็นก้าวสำคัญที่จะแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในสุขภาพของเสกโลโซ ในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ บรรดาแฟนเพลงของเสกโลโซ ได้ร่วมกันแสดงความห่วงใยผ่านทางโซเชียลมีเดียเช่น ขอให้พี่เสกหายไวๆนะครับ พวกเราทุกคนรอชมการแสดงของพี่เสมอ การดูแลที่เสกดีมาก ขอให้ทั้งคู่ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ ที่เสกอย่าหักโหมมากนะครับ รักษาตัวเองด้วยพวกเรารักและเป็นกำลังใจให้เสมอ สำหรับเสกโลโซ เขาเป็นศิลปินร็อกเกอร์ระดับตำนานของเมืองไทย ที่สร้างชื่อเสียงในวงการเพลงมาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นเพลงฮิตอย่าง ใจสั่งมาหรือฉันหรือเธอที่เปลี่ยนไป และเพลงอื่นๆอีกมากมาย เขาได้รับการยอมรับในฐานะศิลปินที่มีความสามารถและเป็นขวัญใจของแฟนเพลงทั่วประเทศ อย่างไรก็ตาม ชีวิตในวงการเพลงที่เต็มไปด้วยความกดดันและการแสดงอย่างต่อเนื่อง อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นบทเรียนสำหรับเสกโลโซ แต่ยังเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าความสำคัญของสุขภาพนั้นไม่สามารถมองข้ามได้ แม้จะมีชื่อเสียงหรือหน้าที่การงานมากมาย สุขภาพที่ดีคือสิ่งสำคัญที่สุด แฟนๆต่างหวังว่าเสกโลโซจะฟื้นตัวในเร็ววัน และกลับมาสร้างสรรค์ผลงานเพลงที่ยอดเยี่ยม ให้กับวงการเพลงไทยอีกครั้ง พร้อมทั้งขอให้เขาได้รับการดูแลอย่างดีจากครอบครัวและทีมแพทย์ รวมถึงกำลังใจจากแฟนคลับที่ยังคงรอคอยการกลับมาของเขาอย่างอบอุ่น ทั้งนี้ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร เหตุการณ์ครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความรักและความผูกพัน ที่กานต์และเสกโลโซมีต่อกัน ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันจนถึงวันนี้ ยังคงแข็งแกร่งและเต็มไปด้วยความห่วงใยที่ไม่มีวันลดน้อยลง ในยามที่ศิลปินชื่อดังต้องเผชิญกับปัญหาสุขภาพ แฟนคลับทั่วประเทศยังคงเฝ้ารอและส่งกำลังใจให้เขาผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดี ด้วยความหวังว่าเสกโลโซจะกลับมายืนบนเวทีคอนเสิร์ตอีกครั้งในอนาคตอันใกล้